ดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ต่อเนื่องกันค่ะกับ Xadv คันนี้เข้ารับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ตัว four in one หกสิบ วัตต์นะจ๊ะ หกสิบ นะจ๊ะ
ตำแหน่งนี้เลย
เลือกติดตั้งเป็นตำแหน่งนี้มันคือมันเหมาะอ่ะ มันเหมาะมันเจาะกับพวกสาย touring หรือว่ารถอะไรมันก็ติดได้ได้หมดแหละ
ใช่
แต่ว่า
เปิดไฟ
ด้วยความขนาดเขาใหญ่อย่างเงี้ยหนูก็เลยว่ามันน่าจะเหมาะกับพวกแบบรถอะไรประมาณนี้นะคะ มีสามลำแสงในหลอดเดียวเหมือนเดิม สามารถพาร์คไฟสูงได้ไฟสีขาวค่ะ ครึ่งขาวครึ่งเหลืองค่ะ แล้วก็สามารถพากไฟสูงขอทางได้ เดี๋ยวดูลำแสงกันเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอให้พี่ขวัญเอากระดาษลังมาดูลำแสงกันเนาะสักครู่ค่ะ
ชัดแจ๋วเลยครับ
นี่ค่ะ
อ่า
ลำแสงเส้น cut off ชัดแจ๋วแนวยาวนะคะ
อ่าเปิด เปิดสีเหลือง เปิดสีเหลือง
เนี่ย เปิดสีเหลืองเดี๋ยวสักครู่อ่ะนี่
อ่า เป็นไงครับผมมาขาวครึ่งเหลืองครึ่ง
พากไฟ นี่แล้วก็ขาวครึ่งเหลืองครึ่งสวิตช์อยู่ด้านนี้นะจ๊ะนี่
นี่ โอเค
นี่ค่ะ ขาวครึ่งเหลืองครึ่งเห็นไหมคะลำแสงชัดเจนเคลียร์ทางมากๆเลย
การเก็บสายไฟสวิตช์ยังไงด้วย
นี่ การเก็บงานสายไฟค่ะนี่เราเก็บงานสายไฟประมาณประมาณนี้เดินรีเลย์ทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ
แยกหมดเลยนะครับผมฮะมีฟิวคอมทุกอย่างนะครับผมครับ
นี่ สวยงาม ใช่ค่ะเอาละค่ะ
โอเค
ลูกค้าท่านใด สนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์แบบนี้ขอให้คิดถึงร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์จะบอกว่าคันนี้เนี่ย คุณพี่เขาเมื่อก่อนขับฟอร์ซ่านะคะ มาติดตั้งไปแล้วขายฟอร์ซ่าไปออก Xadv ก็กลับมาติดไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นะคะ
เพราะว่า มั่นใจมีตัวตนนะ
ใช่ค่ะกราบขอบคุณมาก ๆ เลยที่มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์โอเคค่ะรายละเอียดต่างๆ สามารถติดตามได้เลยที่หน้าเพจขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ สวัสดีค่ะ